ถึงแล้วทุกคนเห็นนั่นไหม
สวนสนุก Universal สิงคโปร์
เข้ามาแล้วกระเทยตื่นเต้นไหมคะ มาก วันนี้เป็นวันพุธนะเพื่อนๆก็คือแบบคนเยอะมาก joy มาก
joy มาก
มัมมี่แบบฉ่ำ
ฉ่ำมาก
ถ้าเต็มโหดมาก
โหดจุด กูกี้ก็อยู่สองคน
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะไป Universal Good morning คนไทยทุกคนนะครับให้ดูวิวดีกว่าทุกคนแบบวิวเมืองเมื่อคืนนอนหลับไหมคะ
หลับค่ะ
หลับแบบกลแข่งกันสุดเวอร์อีดอกโอเคเดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำกันแล้วเพราะว่าเราแบบมีสมาชิกหลายคนอาบน้ำก่อนแบบ
A few moments later.
แน่นอันนี้ก็คือชุดของเราที่จะไปแบบ Universal นะครับทุกคนจะมีความแบบซนๆขี้เล่นขี้เล่นนี่
วันนี้ก็ไปธีมแบบ Harry Potter เด็กบ้านสลิธีรินนะ
คือนี่ถนนเขาสะอาดสะอ้านมากแม่ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปแบบ Universal กันนะคะ เยอะเยอะเฮเฮไปดึงดึงดึงเยอะเฮเฮไปดึงดึงดึง โอเค จะพยายามแบบเก็บ footage ให้ได้มากที่สุด จะทำให้คลิปนี้สำเร็จได้เป็นกำลังใจให้กูด้วยนะ
สู้ๆค่ะ
โอเคไปเจอกันที่ Universal ครับ เอา iced tea one สั่งเองครั้งแรก <laughs> iced tea one มันจะเหมือนแบบชาไทยปะแต่เนี้ยมัน 1.90 ดอลลาร์ก็เป็นการลองจ่ายเองครั้งแรกด้วย ไม่ได้เงิน นี่เราจะมากินกันแล้ว คือมาถึงสิงคโปร์แล้วคือต้องกินอันนี้จ้า ข้าวมันไก่เด้อเด้อขออนุญาตชิมนี้ก่อนเลย ชา
ชาเย็นชาไทย
เย็นชาไทย
ไอทีจ้ะ
ICO
บอกเลย
จืด เอาแบบยังไม่ราดน้ำจิ้ม
มากเนี่ยอันนี้ก็มีนะ
เหมือนข้าวมันไก่บ้านเราเลยเนาะก็จะมีหวานแบบนิดนึงเปรี้ยวนิดนึง พอหมวกออกปุ๊บสว่างเลย อันนี้ก็จะลองราดน้ำจิ้ม อืม
อธิบายความรู้สึก
มันรู้สึกเผ็ดอย่างเดียวหมายถึงว่าน้ำจิ้มอ่ะ น้ำจิ้มมันจะมีความเผ็ดอย่างเดียวไม่มีเปรี้ยวไม่มีหวานเผ็ดอย่างเดียว
เดี๋ยวชิมก่อน
อ่ะ
เห็นปะ
นะเผ็ดอย่างเดียว
มันเหมือนมันกระเทียมกระเทียมแล้วก็ไม่มีอะไรเลย
เรากินเปล่าๆดีกว่า
เนาะ
ซอสมันก็ได้อยู่
อ่ะคุณแม่ลองแบบจิ้ม
ให้แบบได้น้ำจิ้ม
มับ
กินเปล่าๆก็
เนาะ
แล้วแต่คนชอบ
ต่อไปค่ะกวางตุ้งฮ่องเต้จ้า
จะบอกว่า
อ่ะลองดู อ๋อ เหมือนบ้านเรา <laughs> น้ำซอสก็จะไม่ได้ข้นมาก
ขออนุญาตกินใบ
หมวก
มันเน้นมันนะคะ ประเทศไทยก็คือมีความเค็มใช่ไหมเค็มเต้าเจี้ยวอะไรเงี้ยอันนี้ไม่มี อันนี้มันอย่างเดียวแต่ก็เค็มนิดนิด
ไม่ได้ให้เครื่องปรุงอะไรมาเลยนะทุกคน เหมือนแบบถ้าเรามองเผินๆเหมือนผัดซีอิ๊วแบบ
เออเหมือนผัดซีอิ๊วบ้านเรา
เส้นหมี่เส้นใหญ่รวมกัน
เออ
โอ้โหเนาะ
<laughs> นึกว่าจะอร่อย
ได้อยู่นะ
ได้อยู่
หวานได้อยู่แบบว่าได้ หวานหวานมันๆอันนี้ได้อยู่แบบว่าคือแบบอาหารเช้าได้อยู่นี่
สรุปคือไม่รู้ว่าเรียกอะไรใช่ไหม
หวานมัน
เหมือนผัดซีอิ๊วสรุปรวมๆแล้ว
รีวิวแบบว่าเวอร์ๆนะโบ๊ท
ข้างต้องมา
อร่อยอร่อยสรุปก็คือกินได้
ได้
ใครแบบผ่านมาก็กินได้ก็ไม่ได้แพงมากเนาะแม่เนาะเดี๋ยวกินกันนะทุกคนก็ดูไปแล้ว ตรงนี้ก็จะแบบไวๆหน่อย ที่นี่แบบว่ากินเสร็จแล้วก็ต้องเก็บด้วยนะครับนี่เราก็เก็บมาวางตรงนี้นะจ๊ะเหมือนอยู่โรงอาหารเลย โอเคอุ้ยตรงนี้สวยมาก
31
ดูดิป้ายรถเมล์ก็คือแบบสะอาดมากพี่เจที่ป้ายรถเมล์ที่นี่ดียังไงนะ
มันจะบอกเลยว่ารถมากี่โมง
มันดูยังไงพี่เจว่าเขาจะมาแล้วอะ
Google Map อ่ะมันก็มีบอกว่ารถเนี่ยถึงจุดไหนแล้วเนี่ย2 นาทีเนี่ยนะ
มึงไม่หาความรู้เลยเลยเนาะเหมือนกูเลย
โง่เหมือนกันโง่เหมือนกัน
ให้แบบผมลิขิตมานั่งด้วย
จริงแบบมีชีวิตแบบ
ไม่มันเว้นมาหลายทีแล้ว
ถึงแล้วทุกคนเห็นนั่นไหมUniversal ที่แบบทุกคนต้องมาถ่ายรูป
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เรามาทำอะไรอยู่นะแม่
ตอนนี้เรามาที่สวนสนุก Universal Singapore
เข้ามาแล้วเฮ้ กระเทยตื่นเต้นไหมคะ
มาก
รู้สึกไงเข้ามา
ก็คือว้าวแต่ว่าตอนนี้เรากำลังลุ้นอยู่ว่าเราจะไปเล่นเครื่องเล่นไหนก่อน เราลองยอมลงทุนซื้อบัตร Express แล้วคือแบบต้องได้เล่น
วันนี้เป็นวันพุธนะเพื่อนๆก็คือแบบคนเยอะมากดูดิ มาดูว่าเครื่องเล่นแรกที่เราจะเล่นคืออะไร เฮ้ยฉันเข้ามาแล้ว รอไม่ได้นานเนาะก็คือจริงๆ Express อะมันก็จะไวกว่า แต่อย่างเงี้ยคนซื้อ Express ก็เยอะไง มันก็เลยอาจจะแบบต่อคิวนิดนึง โอเค เราจะเข้ามาเล่น Transformer แล้ว ตื่นเต้น เดี๋ยวแค่นี้ก่อนแบตจะหมดแล้ว ทุกคนตะกี้คือแบบ joy มาก
joy มาก
คือแบบจะให้กี่คะแนนถ้าเต็ม10
10
ฉันให้ก็ฉันให้10
แล้ว
ดี
ดีแล้วเมื่อกี้แบบ
ความ peak ความ peak คือมันคือได้ประมาณแบบว่า8-9 คน
8-9 คน
แล้วเราก็ได้นั่งข้างหน้า
นั่งหน้าสุดเลย
เราก็กรี๊ดเวอร์มาก
กรี๊ดเวอร์จนกรี๊ดจนคนข้างหลังบอกว่า thank you แบบเขาอะรู้สึกสนุกแบบที่เรากรี๊ดเลย
เขาเดินออกมาเขาบอกว่าขอบคุณพวกเรามากที่แบบทำให้รู้สึกว่าเครื่องเล่นนี้มันสนุก
ใช่ใช่
ปัง
ไปต่อ
โอเคเราไปต่อเครื่องเล่นที่2กันเลยจ้า อันนี้เราจะเล่นมัมมี่เขาก็เลยให้เอากระเป๋าไปฝาก
ล็อกเกอร์แต่ว่าเราจะไปฝากคนของเราดีกว่า
โอเคเดี๋ยวเรามาเมาส์ให้ฟังว่าแบบมันเป็นยังไงไปครับ
A few moments later.
ไงคะมัมมี่
เมื่อกี้ก็คือ
มัมมี่แบบฉ่ำ
ฉ่ำมาก
ถ้าเต็ม10ให้เท่าไหร่
ว่า Transformer ฉ่ำแล้วมัมมี่ฉ่ำกว่า
ถ้าเต็ม10ให้เท่าไหร่
ให้10กัน
เสี่ยว
ฉ่ำมาก
ฉ่ำ
แล้วปวดเยี่ยวเยี่ยวจะแตกไฟร้อนก็ร้อนจริงอีดอก
มี signature แบบว่าเดินหน้าถอยหลัง
จริง
มีไฟมีน้ำ
กระชากแบบกระชากเนี่ยรถไฟเหาะแล้วเอาไปอยู่ในที่มืดอ่ะพูดแค่นี้บายแค่นี้
ต่อไปนี่ค่ะต่อไปดู นู่นไปเลยไหม
พร้อมไหม
ไปเลย เป็นไงคะเครื่องเล่นตะกี้นี้
โอ้โห
รถไฟสีแดงๆอ่ะ โหดมาก
โหดจุด
คือตั้งแต่เข้ามาคือเราเล่นอันที่เป็นแบบ signature ของที่นี่หมดเลย
ใช่
สภาพคือแบบเอือดมากแล้วคนเยอะแล้วคนส่วนใหญ่ก็
ขนาดแบบซื้อ Express ยังรอ
คนส่วนใหญ่ก็ซื้อแบบ Express หมดเลย
เดี๋ยวต่อไปเราจะไป พักก่อนเดี๋ยวพักแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวดูว่าเราจะไปเล่นอะไรกันต่อไป
เอือดมากพี่สาวร้อนประเทศไทยเป็นยังไงที่นี่ก็เป็นอย่างนั้น <laughs> ร้อน อันนี้ครอบครัวอะไรคุณแม่
อันนี้เป็นครอบครัวของ Jurassic Park ค่ะเราจะพบกับไดโนเสาร์
เฮ้ยมาแล้ว
Thank you very much for your safety.
โอ้นั่นเหรอ เอาดิ นี่ค่ะเหมือนตัวนี้เลยค่ะเหมือนตัวนี้ค่ะนี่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 
เป็นไงคะคุณพี่บู
ชิวปล่อยไฟ
ก็คือเมื่อกี้พี่พอแบบเสียวเล็กน้อยแต่ว่ามันเป็นเครื่องเล่นแบบสำหรับเด็กๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเสียวเยอะไม่ได้
อ่อมละเริ่มอ่อมแล้วตอนนี้
แบบว่าเล่นแบบว่าย่อยอาหารเพราะเราเพิ่งกินข้าวมา
ตอนนี้บ่าย 3 โมง
ก็เดี๋ยวไปถ่ายรูปเล่น
ใช่
แล้วก็
เตรียมตัวแล้ว
โอเคค่ะ ไซลอน
ไซลอน
สองรอบ
สองรอบเลย
สุก
แล้วแบบสุดมาก
เออ
แบบห้อยขา
มาคุ้ม
ตอนแรกยูให้กระเทยเล่นแต่
ไปกระเทยคะไปตุ๊ด
อ๋อโอเคกระเทยบอกว่ากระเทยไม่เล่นสรุปเล่นค่ะ แล้วเป็นไงครับสภาพ
ช้ำเนี่ยเป็นอย่างนี้เลยมาถึงแล้วโอเค
และที่นี่เขาแปลกนะเขาเล่นกันไม่ค่อยกรีด
เออ
กูกรีดกันอยู่สองคน
เออวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนก็เดี๋ยวเก็บบรรยากาศโดยรวมมาให้ก็ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ โอเคกลับมาถึงที่พักแล้วทุกคนวันนี้ก็แบบเหนื่อยมาก สนุกมาก แล้วก็อิ่มมาก happy จ้า <laughs> วันนี้ก็เป็นแบบ EP 2 ที่แบบมาเก็บประสบการณ์เนาะเป็นแบบความทรงจำที่ได้มาเที่ยวสิงคโปร์ช่วงเช้าก็เราไปแวะกินข้าวเช้า ก็จะมีแบบร้านค้าขายเยอะๆ บางร้านก็คือแบบมีแบบมิชลินก็มีอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งรสชาติที่เนี่ยเขาก็จะออก feel แบบเออมันๆจืดๆไปถึง Universal ก็แบบเป็นมุมที่ทุกคนจะต้องเช็คอินถ่ายรูปนั่นก็คือแบบรูปโลกที่เขียนว่า Universal นะจ๊ะ นี่แล้วก็ไปแบบ feel สนุกสนุกแบบเนี่ยเป็นแบบน่ารักคือก็ไม่ได้เน้นถ่ายรูปเลยคือรูปที่ได้ถ่ายใช่ปะก็จะเป็นจุดแรกที่แบบเช็คอิน ใช่แล้วก็ทุกคนก็จะแย่งกันถ่ายแบบเยอะมากแก จะบอกว่าข้อดีของการซื้อตั๋ว Express เนี่ยไม่ต้องรอคิวนาน แต่ว่าข้อดีคือวันนี้เราเล่นที่เป็น signature ครบหมดเลย
signature ครบก็
สิ่งหวาดเสียวหนึ่งหรือฉันประทับใจ Transformer คือหนึ่งเสียว สนุกสองคือเป็นแบบมันดีเกินไปดีจนแบบฉันต้องแบบกรี๊ดออกมาอ่ะสำหรับเธอ Transformer
ก็เหมือนกันคือให้คะแนน10 10เพราะว่าไม่เคยเล่นอะไรแบบนี้
เต็ม10ให้เท่าไหร่เต็ม
10
ฉันก็ให้ 10
10 10เลย
เออ อันที่สองก็คือมัมมี่ป่ะ
มัมมี่
อ่ะอันที่สองมัมมี่
อ่า
ถ้ามัมมี่เหรอเอาฉันให้9
มัมมี่มัมมี่ก็คือแบบให้9เหมือนกัน
เออ
ก็คือให้เพราะความเสียวจริงๆ
คือไม่รู้หักอะไรแต่มันไม่รู้อะ
มันยังไม่สุดเท่า Transformer
เออ
จริงเลย
เออแล้วก็อันที่สามเราเรียกอะไรวะยีลอนไดรอนอะไรสักอย่าง
ไอ
ไซลอน ขออภัยค่ะ
มีเสียงทิปมาแต่เราก็คือเป็นรถไฟ
อันนี้ให้100เต็ม 100 แล้วจะบอกว่า
เออ ให้ ให้20เต็ม10
เป็นเครื่องเล่นเครื่องเดียวที่เราเล่นซ้ำใจแบบเอาฉันขอก่อนเลยหนึ่งเลยแบบว่าที่ให้แล้วว่าหนึ่งแบบเสี่ยวชิบหายขออนุญาตพูดคำหยาบแบบเสี่ยวมากแบบไม่มีจังหวะให้ได้แบบหยุดกรี๊ดไม่มีจังหวะให้แบบได้หายใจเลยมึงเหมือนแบบเหมือนตูดเราไม่ได้อยู่กับเก้าอี้อ่ะเอาจริงถามว่าคุ้มไหมไม่คุ้มเพราะว่าเล่นไม่ครบ
ใช่เป็น อืม อ่าน ใช่เพราะว่าเราอุตส่าห์ซื้อ
เออ
Express ไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ขนาดซื้อ iPad นะก็ยังแบบเออไม่ทั้งวันอ่ะเนาะ
แล้วก็เล่นได้เล่นอะไร Puss in Boots ด้วยแต่ก็จะเสียวเหมือนกันแต่เป็นเสียวที่แบบเสียวสนุกอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืมใช่เขาเรียกว่าอะไรดีใจที่ได้เห็นแบบว่าปูอะ
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
ไดโนเสาร์อะเออใช
เป็นบ่ลู
มันเหมือนจริงมาก
ก็คือบลูเนี่ยเป็น raptor ใน Jurassic World ที่ทุกคนแบบรู้จักกันว่าแบบเออว่าแบ่บเป็นชื่อบลูอะไรอย่างเงี้ยอ่ะแล้ววันเนี้ยคือเหมือนจริงมากไม่ว่าจะเอฟเฟกต์เสียงการกระพริบตาการหายใจการคำรามอะไรอย่างเงี้ย
เออใช อืม เออ เออ เออ
เหมือนมากแต่เสียดายตรงที่ว่า มีปิดซ่อมแซมบางส่วน
อ่า
อืม
ข้อเสียของบัตร Express ก็คือแพงค่ะเท่านั้นเองมีแค่นี้เองเออแล้วก็เราไปกินอาหารเย็นที่ New Town ค่ะแล้วก็ฉันชอบตรงที่แบบว่าเวลาเรากินเสร็จปุ๊บเราต้องเก็บให้เขาด้วย
แพง ติด อ่านี่ เขามีระเบียบมาก
เออวันนี้ก็อัดแบบลากันด้วยแบบกล้องแบบ
อืม
iPhone 14 Pro Max
iPhone เอ้ย
เออเพราะว่าแบบ
โฆษณาหน่อย
เพราะว่าลูกชายแบบหมดตุยไปแล้วเอออ่ะก็พรุ่งนี้เราก็จะไปเมอร์ไลออนอีกรอบหนึ่ง
เออ มาริออนอีกรอบหนึ่ง
Garden by the Bay
เออ
แล้วก็เราจะไปต่อกันด้วย
อามารีนามารีนาเบย์มีเขื่อน
Marina Bay
ใช่มีเขื่อน
ซึ่งเอาจริงตรงนี้ต้องมา ก็รอถ้าใครดูมาถึง EP ที่ EP เนี้ยเออไม่รู้ก็ฝากดูคลิปหน้าด้วย
อืมอืมอืม ฝากดูคลิปหน้าด้วย
เออไปแล้วฝากติดตามช่องทางนี้ด้วย IG น้องโบ๊ทค่ะ โอเค บ๊ายบายทุกคน